ไม่ใช่เนี่ยเลยอ่ะถ่ายวิดีโอ
อะไรกันลูก นะ จัดไป กาแฟท่อง
มันอยู่
แสงพ่อก็ ลูกโป่งออกจากปาก
โอ๊ย ยายทำอะไรอ่ะพี่เหรอ
ยายเดี๋ยวยายมา
ได้ค่ะได้มาช่วยกัน ไม่ใช่พ่อรอนี่ไงเขียนช่วยแม่ไป พ่อจะได้ มาบ้าพลัง
วายเดี๋ยวเข้าตาน้องลูก
ช้อนเล็กๆนี่ไง นี่ไง อันนี้อะไรเนี่ย นี่ไงช้อนเล็ก อ้าว ไข่พ่อออกมาแล้วลูก ไข่ออกมา
อ้าวใบเดียว
อ้าวไข่ใบเดียว
ไม่ขายของมากเหลือใบเดียว
ไข่ออกลงทะเลใบนึงแล้ว
อ้าวหลุดไปเลย
อ้าว
ของไหนไหนดูดิไหน
อ้าว
เก็บนี้ลงเลย เล่นน้ำกัน
ไปลงหนึ่งรอบให้ทรายหายนี่ตุ้ม หาเรื่องให้ลูกมันเห็น
เก็บนี้ไปเปล่า
ปลาปลา มา ล้างล้างตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาใหม่ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆ เอารวมๆไว้ค่ะ อ่า ค่อยๆนะคะ เข็มเก่ง ค่อยๆลุกลูก
เขาใส่แล้วเขาเก็บอยู่เนี้ย
อ๋อ
ไปเล่นน้ำกับพ่อไหม เล่นน้ำกับพ่อไหม
ได้
อ่ะพ่ออุ้มไปเล่น
อาไปลองไปเล่นน้ำ
ไปเล่นกับพ่อ
ว้า ไปนู่นแล้ว